สวัสดีครับ วันนี้มาขอพูดถึงเรื่องการขายของหน่อยนะครับ เรื่องเข้างาน อย่างเข้างานกาชาดงาน อย่างเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คืองานพระธาตุพนมที่บอกค่าที่แพงนะครับ ค่าที่ถ้าเป็นพูดถึงเข้างานประจำปีค่าที่แพง แพงทุกที่นะครับ อย่างผมไปเข้างานมาในบางที่ก็เมตรละ 3,500 เมตรละ 3,500 2 เมตรก็ 7,000 ครับ ก็เป็นปกตินะครับ เข้าแล้วแต่ถ้าได้ซอยดี เข้าแล้วก็ได้กำไรอยู่นะ รู้จักเลือกซอย รู้จัก ได้ซอยดีอ่ะก็ได้อยู่นะ วันหนึ่งก็บางวันก็ฟุกๆก็หมื่นกว่าบาท 20,000 30,000 ก็มี ก็แล้วแต่สินค้านะครับ การเข้างานไม่มีค่าที่ไม่มีถูกนะครับ ทุกที่ ถ้าเป็น center ก็ที่เป็นล็อกๆอ่ะ บางที่ก็ล็อกละ 15,000 16,000นะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าสินค้าน่ะ เขาต้องการหรือเปล่า สินค้า บางทีสินค้าเราอ่ะ เขาซื้อดี ขายของกินขายอะไรนี่ก็ได้กำไรอยู่ มีเพื่อนบางคนจบออกมาก็จบงานปุ๊บนี่ขายแค่9 วันเนี่ยก็ได้กำไรอยู่นะ ก็เห็นเข้ากันทุกปีครับ ค่าที่แพงแต่ว่าเข้ากันทุกปี ก็ถือได้กำไร บางงานก็ได้หมื่น 20,000 30,000แล้วแต่เจ้า การเข้างานมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่ามันค่าที่มันแพง ค่าที่อย่างไม่ล็อกก็ต้องเตรียมเงินไป บางเจ้าก็จ่ายเงินสดเลย ตกลงที่กันได้แล้วเขาจะเอาเงินสดตรงนั้นเลยของยังไม่ได้ขายนะครับ ต้องรับความเสี่ยงไป ถ้าคนไหนรับความเสี่ยงได้ ยอมรับความเสี่ยงได้ก็เสี่ยงดูครับ ค่าที่เข้างาน แพงทุกที่ครับทุกวันนี้ มีแต่ที่เพิ่ม อย่างพระธาตุนาดูนนี่ซอยไม่ใช่ซอยเต็งก็ เท่าไหร่เห็นเพื่อนบอก 3 เมตร 4,000 ล่ะ แต่มันก็9 วันอะ 9 วัน 4,000 6 เมตร 8,000 ต้องเสี่ยงเอาครับ เข้างาน บางทีก็ได้กำไร บางทีก็ ตั้งแต่ผมเข้ามานี่ก็ไม่เคยขาดทุนนะครับ ส่วนมากก็เจ้าๆก็ได้ วันเต็งๆก็ได้วันละหมื่นกว่าบาท วันธรรมดาก็ 6-7 พัน แต่วันขาย9 วันเงี้ย 4 วัน 5 วัน ที่จะเข้างานก็ดูกันดีๆด้วยนะครับ เข้างาน อย่างงานประจำปีนี่ค่าที่ไม่ต้องพูดถึงครับ ล็อกละ 2-3 หมื่นนี่มีแน่นอน ซอยเต็งๆ ก็ต้องเสี่ยงเอาครับ แต่ก็มีหลายเจ้าเข้าไปแล้วเขาก็ลืมตาอ้าปากได้ครับ จบงานไป ก็เห็นเข้าทุกปีคนที่เคยเข้างานก็เข้าแต่งานอย่างเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องเข้างานกับวิ่งตลาดเนี่ย เข้างานจะได้มีเงินเก็บเป็นก้อนมากกว่านะครับ ออกจากงานมาแล้วก็จะได้กันบางทียังไม่ได้ก็เงินหมื่นกำไรนะ 4-5 พัน 3-4 พันแล้วแต่สินค้า แล้วแต่เราเลือกซอยได้ การเข้างานการเปิดบูธในงานประจำปีก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ถ้าชอบ เข้างานไปเสี่ยงดูกันเอา แล้วแต่สินค้าแล้วแต่บูธ ตั้งแต่ขายมาก็ยังไม่เคยกินทุนเท่าไหร่นะครับ เข้างาน ถึงค่าที่จะเมตรละ 3,500 เมตรละ 3,000 ยังไม่เคยกินทุนเท่าไหร่ ยังไม่ขาดทุน ส่วนมากก็กำไรบ้าง เจ้าๆเนี่ยก็ได้กินพอได้กินได้ใช้นะครับ การเข้างานถ้าเข้างานจากประสบการณ์นะ เข้างานพระธาตุจะว่าขายมันนะครับ เข้างานจะว่าคนเยอะ คนเยอะได้ขายมันมาก แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงกับค่าที่ที่ค่อนข้างแพง ยิ่งทุกวันนี้แพงขึ้นทุกปีครับค่าที่ไม่มีที่ไหนไม่แพง แพงทุกปี ถ้ายอมรับค่าที่ได้ก็เข้าครับ ถ้ายอมรับค่าที่ได้ก็ไม่ต้องเข้าครับ เพราะว่าถ้าเอกชนจัดด้วยไม่ได้เลย บางเจ้าไม่ได้เลย โอเคตามนี้ครับ กินปลาย่างด้วยกันไหม